ระหว่างพัฒนาหมู่บ้านนะคะ คุณแม่ก็ หน่อนี่ต้องเอานะคะทุกคน <laughs> ระหว่างพัฒนาทุกคนทุกคนทีมยังมาเหรอ <coughs> ระหว่างพัฒนาหมู่บ้านนะคะ ก็ใน
พัฒนาก็ทำเห็นหน่อก็เอา
<laughs> จะบอกว่า
เจอหน่อก็เอา
พัฒนาก็ต้องพัฒนานะคะ ของกินก็ต้องเอานะคะ ข้างทางนี่ของกินเยอะมาก โหแป๊บเดียวเองแม่ดูดิได้เยอะมากเลยอ่ะ แล้วก็ใหญ่ด้วยวันนี้เดี๋ยวมิวช่วยคุณยาย
อืม
เอาเลยนะ ทำความสะอาดถนน
เดี๋ยวมันเอามาตามมันแบบนี้
อ่ะ <coughs> วันนี้ ปะโถ มาเหอะ ดู หน่อได้เยอะมาก เออหน่อไร่เนี่ยอร่อยทุกคนเอาไปผัดเอาไปต้มโอ้โหคือคุณแม่บอกว่าอร่อยที่สุดบรรดาหน่อแล้วนะคะ
เออ
อร่อยมากเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
อันนี้ไม้อะไรคะ
ไม่ ไม่ไล่ เนาะไม่
ไม่ใช่เอาไม้ไปทำอะไรอะแม่
ให้ไปไปยหมอแล้วก็งานละ
อ๋อนี่ทุกคน
ยหมอมามีชิกันแล้วก็คันเดินงานละ
อันนี้แบบ ดึง
นั่น
เนาะเนี่ย นี่
บ้านเดินแล้วนะบ้านเนี่ย
อันนี้แบบ คือ
ไอ้บ้าเฮ้ยคนนี้
เหมือนอันเนี้ย
ไอ้ก็เดิน
เหมือนแบบ
<laughs>
<coughs> อันนี้เป็นไม้แบบ เวลาเราจะเก็บผลไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนไม่ถึงไงต้องใช้เอาไม้อันนี้ตัดแล้วก็ดึงมาแล้วก็จึ๊กแล้วก็เก็บนะคะอย่างอันเนี้ยเวลาอันนี้มันบังถนนใช่ไหมคะแล้วก็ดึงมาแบบนี้แล้วก็ตัด อย่างนี้เลย
哎妈个，哎个妈，哎妈了不爱摆。
เนี่ย
เออ
อย่างนี้เลยเหรอแม่
เออ เออตัวโลยากอะ
ไม่ไม่เสียงอ่ะไม่เสียงอ่ะ
啊，这个那都结了。呃，这个那都让我去呢。呃，对。
โอ้เริ่มกว้างแล้วเนาะแม่เนาะ
光啊的。
เฮ้ยน่าจะตัดไอ้ฝั่งนี้ที่มันบังถนน
呃，巴得。
ที่มันบังถนนด้วยอ่ะ
嗯，对啊对啊对。
ห้องมาด้วยแจ้ง
มาเด้อมาตัวเด้อตัวเธอเดินตายเด้อเธอ不要给忘记了。佢没看到嗯。
เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะ
嗯。
โอ้สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวมิวก็จะเอ่อพัฒนาช่วย คุณยายเขากวาดถนน ที่เขาตัดหญ้าไว้นะคะรกๆนะคะโอ้ทุกคน happy อ่ะ คือมิวดูแล้วทุกคนแบบไม่ได้แบบว่าโฮ้ยฉันต้องมาทำงานเนี้ย ไม่มีนะแม่ คือแบบทุกคนโอ้โหดู คุณนะ ปีนไปตัดนู่นเลยนะทุกคน สุดยอด
阿卡诺阿卡诺，卡吉那个鸟吉那有。
โอ้เพราะว่ามันบังถนนเนาะทุกคนเวลาทางยิ่งเป็นทางโค้งด้วยค่ะ เวลาบังถนนเนี่ย คือแบบ เดี๋ยวช่วยดึงก่อน โอ้ยผมเบอร์ที่นี่ใหญ่โอ้ทุกคน ดูคุณน้าขึ้นไปปีนนู่นเลยนะ ว้าว สุดยอด เก่งมากทุกคนแข็งแกร่งมาก แข็งแรงมากเลยค่ะ
哎，我看到嘛，到外面也没有个。
คุณแม่บอกว่าผู้ชายผู้ชายไปตัดมีเครื่องตัดหญ้าก็เลยไปตัดผู้หญิงต้องปีนขึ้นไป ตัดไม้อย่างนี้เลยนะคะ โอ้ คุณน้าเก่งมาก แข็งแรงมาก หนูคุณแม่กับคุณน้าก็ช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไปช่วยกันดีใจที่วันนี้ได้มาช่วยร่วมพัฒนาหมู่บ้านด้วยนะคะ ก็ขนม ก็ขนมเด้ ยุนเน่งก็เถอะ คุณน้ำบอกว่าตอนขึ้นอ่ะขึ้นได้นะคะแต่ตอนลงอ่ะลงยังไง <laughs> ไม่รู้ว่าจะลงยังไงนะคะ นี่ นี่นะคะโอ้โหคุณน้าเก่งมากเลยอ่ะ มีดมีดมีเช่มเช่ <laughs> โหคุณน้าเก่งมากตอนขึ้นไปมิวก็ไม่เห็นนะคะ ค่ะเหนื่อยไหมคะ เงยยังมาก็แล้วดอ
啊呀，
<laughs> เหนื่อยไหมคะ
เนยค่ะเนยค่ะ
ฮะ
哎，俺娘娘嘞。
เอาเงินยังไงหน่อย
<laughs>
วันนี้พัฒนาหมู่บ้านค่ะ
วันนี้พัฒนาหมู่บ้านค่ะคุณยายโอ้โหคุณยายแข็งแรงมากเลยเหนื่อยไหมคะวันนี้อุ้ยอากาศดีมากเลยเออ อาจิเจ้ยเถอะ
阿鲁米诺晓得是叫咩嘞？
รอยแดงๆที่คอคืออะไรคะคุณยาย
嗯，
จบค่ะผู้บ่าว
<laughs> ไม่ใช่ นี่เดี๋ยวหนูขอส่องให้ดูก่อน
阿你呀呀，大娃姐，
อ๋อ ฮะ
大娃你姐，
<laughs> เธอพอเซนเธอบุพอเซเฮพอเซเออ
<laughs> 嗯，那嗯，这样呀这这，
เอออาจิละอาจิละ
俺哎，你那要西老面的开的，
เออ อ๋ออาเพียเพียเออ
啊个我开得个哪里？他出着个呢？
อ๋อ น่าซาดาราในซาเหือเถอะ
把要空了我我把它别下来，哦哦，
อืม
要空一五个呢。
นี่ทุกคนที่รอยแดงๆของคุณยายนี่คือคุณยายอ่ะรู้สึกว่าไม่สบายตัวนะคะ
嗯
รู้สึกว่าแบบ คลั่นเนื้อคลั่นตัวคุณยายก็เลยเอา แบบว่าขุดซา
嗯
ที่บ้านมิวสิกนะเวลาไม่สบายเนี่ยเขาจะขุดซากันนะคะแล้วพอขุดซาเนี่ยจะจะดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วขุดซานี่ดีขึ้นไหมคะ
嗯，这带了，开带了起来，嗯，
อ่ะก็ดงเงี้ยเหรอ
<laughs> 这带，
ก็แล้วตรงเนี้ยสินะ
啊啊啊！
คุยซาแล้วก็ดีขึ้นนะทุกคนแล้วก็ก็เลยยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้ก็
晓得，嗯嗯，晓得，嗯嗯
มาพัฒมาพัฒนาหมู่บ้านได้นะคะโอ้โหคุณยายแข็งแรงมากอายุเท่าไหร่แล้วคะ
嗯，五十三，
หกสิบสาม
嗯
ทุกคนหกสิบสามแล้วนะคะยังหน้าใสโอ้แข็งแรงมากเลยอ่ะเดี๋ยวมิวเทียบกับคุณยายนี่ได้ไหมคะ
嗯，
อีน่าจะอยู่ในอื่นเนาะไม่ใช่บ้าอยู่อ๋อวันนี้เอามีดมา
你呢？
มีความสุขนะคะเต้นรำไปด้วย
你来了，你你你呀你，
ยิ้มเต้นทีละนิดจิตแจ่มใสเนาะพี่เนาะ
你单单你你，
นี่นะสิมึง
ไอ้ไก่
เอามือสู้คุณยายได้หรือเปล่า คุณยายเต้นไปด้วยมีความสุขไปด้วยในการทำงานนะคะ
ชีวิตแท้แด
เออมีความสุขก็เลยแข็งแรงนะคะโทษ
แท้แหละอาโดดี
โอ้โหผู้บะฮะเออจะไอ้แม่
อ่ะพี่ตา
ช่วยดีเมียเจ๊กเจ๊
เจ๊จ้ะนานาเลยกะ
ก็ทำงานไปมีความสุขไปนะทุกคน
อาโดอาโลดีนี่เขาสิสาวคนดี
อาจิละ
อาโลดีเมียเราแล้วลีลีงางาคืออะไรหรออาโลดีเมียจะ
อาจิละ
อาโลยมือเมียละอืมอาโลยมือเมียจะน่า
เออแล้วเอาเชื่อเงี้ย
อืมอาโลดีแข็งแรง
เออ
อืม
แล้วน่ะยอดเลย
อืม
แล้วดูแลดูแลตัวเองยังไงคะคุณยายดูแลตัวเองยังไงคะ
อาโลยมือเมียจะน่ามึงกันนะ
อ๋อคุณยายกินหมากด้วยนะคะเห็นฟันเป็นแบบนั้นคุณยายกินมาตั้งแต่สมัยไหนคะ
อืม งานน่ะนี่นี่สาขมาสาโลลาชมยาจะก็พิชาเลยเจ
เอออย่างนี้
อื
เออวิธีทำให้มีความสุขอ่ะคุณยายทำยังไงคะ
ม นี่นี่สาขมามาสาโลลา
เออ
และ要表达眼那个，
อ่า
搞了就个，
บอกว่าคุยแต่เรื่องดีๆคุณยายบอกว่าให้คิดดีพูดดีทำดีนะคะทุกคนเราจะมีความสุขนะคะ
嗯嗯嗯嗯，
อืม
叫那了叫那你你那俺啥子，
อืม
啥结果又跑那好你，啊，从面这个这为那你你嘛啥罗了开仓来接的，
เออเออ เออ <laughs> อาจจะเพลงชาไหน
啊，结果吃吃吃，搞了啊，
อีแล้วมันเนี่ยสินะปมันยามาโล
嗯，哎呀，
อีแล้วชาชายามาโล
啊，你来抢啊你来，
นุชญาโล
嗯好，
นุชญาฮะปทีที่ปชาเนี่ยสิที่ป
嗯，呀，
<laughs> 那我我买的嘛，嘿，我是啥呀？你等个啊，这我是啥嘛？对那个钱了嘛，钱牛，哎，别，ที่ปที่ปชาเนี่ยสิเนาะ
嗯，啊，你个啥啥面来抢啊嘛咋的？
我俺这边我是啥人家来嘞？
哎，都要抢啊嘛，都养啊嘛，都我做呀。
那
都没就呀，
我是啥面爱个呢？有没经验了头。
嗯，有没面的？我他三年来啊，
อ๋อ ในที่เพลงชาใช่ที่เพลง
啊有钱哦。
ไอ้น้อยอยู่ดูยังไงชอบอีน่อละหาที่เช่นยาแล้วชาวทุ่มเนี่ยหรอฮีแล้วมองมองมองไม่หรอ
伊那老要么年来抢喽，
เออเออเออ
不得你上天那个的，
โอ้ลูกคอดีมาก
不得在家用，上天那了弄，什么米呀用个呀米伊那的，
โอ้ยโอ้ยโอ้พอมากเลย
什么用个呀个个，鲁巴呀都要。家咯，马多罗鸟，让他把那哟，
那姐ถือไปว่าจ้ะ
把那也有来的吧呢？
คืออาจารย์ข้อความหมาย
哎呀，有啊脸呢嘛了嘞，也。 <laughs>
<laughs> คุณยายบอกว่าตอนที่ไปสมัยสมัยวัยรุ่นใช่ไหมคะทุกคนก็คือร้องเพลงแบบเนี้ยแล้วก็
哎。
แบบ เอ่อยังไงอ่ะพูดถึงความรักของวัยหนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้ยเมื่อกี้ลูกคอคุณยายดีมากอันนี้เป็นเพลงอาขาเนาะเป็นเพลงอาขาแบบ
嗯嗯
เอ่อสมัยก่อนนะทุกคนสมัยก่อนคุณคุณปู่คุณยายคุณคุณคุณตาคุณยายเขาร้องกันอย่างนี้เลยนะทุกคนแบบว่าไม่เหมือนแบบสมัยก่อนที่เขาร้องแบบมีดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือสมัยก่อนเขาทำงานไปด้วยแล้วก็แบบมีลูกเล่นของเขาไปด้วยนะคะโอ้ยสุดยอดเก่งมากๆเลยอ่ะแล้วคุณยายเป็นคนอารมณ์ดีมาก
嗯，要唔差，嗯，
โอ้โห
要唔差啊？
คุณยายดื่มชาไหมคะ
<laughs>
ดื่ม แล้วบดตัวหมอ
都买，
โนก็รู้ตัวสิเนี่ยหมอ
嘛新疆新疆新疆俺俩家，
เอ๊ะเด้เด้
家那么新疆。 <laughs> 嗯，我跑到你进南昌你看的，嗯，进南昌进南那老你没进，
เออ ฮะ
楼来好进，楼来了一一就一浪到，哎，要捡起屋来了，一浪夹不来了，
อ๋อ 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 อ๋ออ๋ออ๋อ
要要捡捡好了，
อืม
夹不来楼来了，
เอออีลอนโตอยู่เหมือนอี
嗯，一浪好夹不来起位，
แฮเนสนออยากจะบอกอะไร
嗯。
วิธีดูแลตัวเองยังไงคะ
<laughs>
เห็นมีความสุขหน้าตาแจ่มใสยิ้มแย้มแจ่มใสสดใสตลอดเลยอ่ะคนเนี้ยคุณยายเนี่ย
夹不夹不到，
หก
阿哥，
ใช่หกสิบอะแข็งแรงมากหกสิบกว่านะทุกคนแข็งแรงมากร้องเพลงก็เก่งโอ้โหสุดยอดสุดยอดคุณยาย
嗯嗯嗯嗯。
น่ารักมากโอเคค่ะให้มาดูซอฟๆก่อนนะคะทุกคนมีอะไรให้ดูอีกเยอะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะกระบิเลมาเด <laughs> ช้าๆจะเฉาลอยเบอร์ <laughs>